สวัสดีค่ะ อ้อมกุลปิยาที่ดินออนไลน์ค่ะ วันนี้นะคะ อ้อมจะพาไปชมที่ดินแบ่งขายแปลงสวยๆนะคะ อยู่ที่ตำบลหนองตากยา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ที่ดินนะคะ ขนาดเนื้อที่ สามร้อย ตารางวาค่ะ แบ่งขายนะคะ ทั้งหมด สอง แปลง มีแปลง บี สอง และ บี สาม นะคะ หน้ากว้างของที่ดินค่ะ อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เมตร ส่วนความลึกนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบแปด เมตรค่ะ ราคาขายนะคะ สี่แสนแปดหมื่น บาท เท่ากันทั้งสองแปลงเลยนะคะ ที่ดินนะคะ เป็นเอกสารสิทธิ์ค่ะ โฉนดครุฑแดง นสสี่จนะคะ ระบบสาธารณูปโภคค่ะ ไฟฟ้าน้ำประปานะคะ มีพร้อมค่ะ และภายในแปลงนะคะ ได้ทำการล้อมรั้วลวดหนามไว้ให้แล้วค่ะ และที่พิเศษสุดๆไปกว่านั้นนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่จองที่ดินนะคะ ทั้งสองแปลงนี้ค่ะ จะได้รับฟรีไปเลยค่ะ กระท่อมไม้ไผ่ให้อีกหนึ่งหลังนะคะ ที่ดินนะคะ เหมาะสำหรับปลูกบ้านค่ะ มองเห็นวิวเขานะคะ เดินทางสะดวกค่ะ เข้าออกได้หลายเส้นทาง และแปลงที่ดินนะคะ ห่างจากถนนคอนกรีตค่ะ เพียงแค่ แปดสิบ เมตร อยู่ใกล้ความเจริญนะคะ ทั้งตลาดสด ร้านอาหาร ซี เจ เซเว่น โรงพยาบาลค่ะ โรงเรียน และห่างจากเทศบาลหนองตากยานะคะ เพียงแค่ เก้าร้อย เมตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ใกล้กับวัดหนองตากยาอภัยสัตว์ค่ะ ซึ่งเป็นที่ตั้งขององค์สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ พรหมรังสีองค์ทองคำค่ะ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ ห่างเพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ส่วนเรื่องการเดินทางนะคะ จากถนนทางหลวงหมายเลข สามสองศูนย์เก้า นะคะ เพียงแค่ แปดร้อย เมตรค่ะ ห่างจาก ซี เจ เซเว่น ปั๊มน้ำมันหนองตากยานะคะ เพียงแค่ เก้าร้อย เมตร จากตลาดนัดหนองตากยาค่ะ หนึ่ง กิโลเมตร จากแยกแสงชูโตนะคะ บ้านโป่งค่ะ สามสิบแปด กิโลเมตร และขับรถมาจากกรุงเทพมหานครนะคะ หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตรค่ะ ก็จะมาถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามค่ะ หรือนัดดูที่ดินนะคะ เข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง หก เก้า เก้า แปด หนึ่ง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ แอท เอส จี อาร์ สี่ หนึ่ง สอง หก เอ็กซ์ ค่ะ ทางที่ดินออนไลน์นะคะ พร้อมให้คำปรึกษาค่ะ และจัดหาที่ดินโดยทีมงานผู้เชี่ยวชาญนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับที่ดินออนไลน์กันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ